มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนนะ วันนี้นะคะจากหลังจากที่นะคะ ปีใหม่นะคะก็ภารกิจนะคะเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะคะก็เพิ่งจะนะคะได้ ขึ้นมาไลฟ์นะคะทักทายทุกคนทุกท่านนะคะอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันพระใหญ่นั่นเองนะคะก็ขออนุญาตนะคะทักทายนะคะทุกคนทุกท่านนะ ด้วยนะคะด้วยกันนะคะด้วยกันนะคะทุกท่านเลยนะคะ อ่า อืม ไม่ชัดไหมคะวันนี้ สวัสดีค่ะอุ้ย ชัดไหมคะ ไทยจีน โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันค่ะวันนี้นะคะก็ลมหนาวนะพัดมานะคะ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ แอดลืมซื้อนมให้ บี เอ็ม ด้วยนะคะทุกคน <laughs> นะคะก็มัวแต่ทำภารกิจนะคะต่างๆนานานะคะเยอะมากมายเลยนะคะจนปีนี้นะคะต้องขอโทษนะคะพี่พอลลี่แล้วก็ป๋าแดงแล้วก็คุณตั้มด้วยจริงๆนะคะที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะเขาดาวด้วยนะคะเพราะว่าป๋าแดงคุณตั้มแล้วคุณพอลลี่นะคะก็ชวนพวกเราเหมือนกันนะคะแม่ออฟแม่พี่นะสาวปานนะคะแอดแม่เบ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเนื่องจากอะไรคะแน่ <laughs> เนื่องจากนะคะเพราะว่าเอ่อแอดบัตก็อยู่เนาะกับเพื่อนๆนะคะกับพี่ๆน้องๆนะคะส่วน บี เอ็ม เนี่ยก็เอ่อก็ต้องอยู่กับแอดนะคะก็เลยไม่ได้พานะคะไปเขาดาวด้วยนั่นเองนะคะเพราะเขาก็นอนแต่หัววันนะคะก็เลยนะคะไม่ได้ไปร่วมงาน เขาดาวนะคะกับป๋าแดงแล้วก็คุณพลีแล้วคุณตั้มด้วยนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคุณตั้มคุณพลีแล้วก็ป๋าแดงด้วยจริงๆนะคะด้วยใจเนาะอ่ะโอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะวันไหนนะเราก็ยังใจเหมือนเดิมนะคะสู้เหมือนเดิมนะคะไอเราก็เป็นนะคะคนสู้ชีวิตซะด้วยนะคะไม่ว่านะคะจะผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีนะคะจิตใจของเรานะคะก็แน่นอนว่าทุกคนนะคะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมนะคะแม้แต่เวลาอายุของเราก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเพราะตอนนี้ของแอดก็ปาเข้าไปนะคะสี่สิบปีแล้วนั่นเองนะคะในช่วงเวลาที่อยู่กับ เอฟ ซี นะคะลุงพลป้าแตนนะคะทุกคนนะคะก็ เอ่อก็เรียกว่านะคะได้ประสบการณ์ต่างๆนานานะคะเยอะมากมายนะคะหกสี่ หกห้า หกหกแล้วก็เข้ามาหกเจ็ดแล้วก็ก็หกแปดแล้วก็กระเกินเข้ามานะคะหกเก้า เกินเข้ามาหกเก้าแล้วนะคะหลากหลายนะคะเอ่อหลากหลายอย่างที่เรานะคะได้มาเจอมาเจอกันเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะผ่านวันผ่านปีไหนนะคะก็ไม่เปลี่ยนใจนะคะก็ยังให้กำลังใจนะคะลุงช่างแล้วก็คุณป้าสวนผักเพื่อนเหมือนเดิมแล้วก็ติดตามนะคะ เอฟ ซี นะคะลุงพลป้าแตนนะคะทุกคนทุกท่านจริงๆนะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับการ support สนับสนุนนะอุดหนุนนะช่วยนะให้แอดนะคะได้มีรายได้นะคะก็ตลอดจนทุกวันนี้นั่นแหละนะคะเริ่มจากปีหกสี่จนมาทุกวันนี้นะคะได้ขายกระบอกขายกล้วยขายมะขามนะคะต่างๆนานานะคะว่ากันไปนะขอบคุณมากเลยค่ะนะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะสำหรับแอดนะคะต้องขอบคุณตัวเองที่แข็งแรงนะคะแล้วก็สู้ชีวิตนะคะสู้จนนะคะได้เห็นอะไรต่างๆนานานะคะก็เยอะมากมายเลยเนาะว่ากันไปนะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดหัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับนะคะแม่เบนกกอกนำเด้อนะคะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรพิเศษนะคะก็เป็นวันธรรมดาของเรานี่แหละนะคะเริ่มต้นนะการทำงานนะคะก็อีกเช่นเคยนะคะกรีดยางขายยางซื้อยางนะคะแล้วก็ส่งยางด้วยนั่นเองนะคะควบคู่กันไปนะก็เรียกว่าเป็นรายได้นะคะรายได้พิเศษนะคะเพราะว่า ของแอดนะคะนอกเหนือจากกรีดยางเพราะว่าประมาณเดือนหน้านะคะเราก็ต้องหยุดกรีดยางแล้วนะคะต้องพักยางเพราะว่ามันแล้งแล้วนั่นเองนะคะก็เลยต้องพักนะคะก็ต้องอ่าทำให้ต้นยางเนี่ยได้พักนะคะก็คือ กุมภามีนาเมษานะคะสามเดือนเลยนะคะแล้วก็เอ่อปลายปลายเมษานะคะเราก็ต้องเริ่มกระตุ้นนะคะก็ปิดประมาณสองเดือนนะคะสองเดือนกว่าๆเนาะ ก็จะไม่มีรายได้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็จะไม่มีรายได้แล้วนะคะทีนี้ก็ก็ต้องมาดูที่มะขามหวานมะขามเปรี้ยวนะคะกระบอกด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวดำนะคะปลาแห้งปลาวงนะคะว่ากันไปนะคะทุกคนนะคะก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับนะคะแม่เบนกกอกด้วยนะคะสนใจนะคะมะขามหวานพันธุ์สีทองพันธุ์ชมพูนะคะก็เราว่ากันนะคะปลายเดือนมกรานะคะก็จะเป็นขายฟักทองขายฟักนะคะ และก็ข้าวโพดด้วยนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นรายได้นะคะที่แอดนะคะพอจะหานะคะพอจะหาได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ อ้าว นี่นะคะช่วงนี้นะคะก็เอ่อก็พอมีนะคะ ก็ยังหารายได้นะคะจาก เอ่อยางพารานะคะกรีดยางส่งค่ารถนะคะนักเรียนนะคะได้อยู่นะคะในช่วงในช่วงนี้นะคะของแอดนะคะก็ประมาณเดือนหน้านะคะก็คงเอ่อ เร่งขายนะคะฟักทองนะคะฟักทองแล้วก็ฟักนะคะน่าจะได้นะคะประมาณนี้ประมาณสิ้นเดือนนะคะน่าจะได้นะคะเริ่มเก็บนะเพราะว่าตอนนี้กำลังจับลูกนะคะก็เริ่มโตนะคะโตแล้วแต่ว่ายังไม่แก่นะคะก็เลยยังส่งไม่ได้เก็บไม่ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับฟักทองพันธุ์ดีนะคะพันธุ์รายข้าวตอกของแม่เบ้นกกอกนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> ลืมซื้อนมให้ บี เอ็ม นะคะพี่เบ้นก็เลยต้องไปซื้อนมมาให้ บี เอ็ม นะ <laughs> นะ ขี่ไปวนมา ขี่ไปวนมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ ไม่มีเวลา <laughs> ลืมนะ จะบอกว่าลืมนะ ก็นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้ ทุกท่านสบายดีนะคะ ขออนุญาตนะคะ พูดอีกครั้งนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะคะ ปีม้าทองนะคะ ก็ปีก็เรียกว่าแหมม้านี่ก็เป็นอะไรคะ เออ ไม้ที่สู้แล้วก็อดทนใช่ไหม ปีนี้ก็ อดทนนะ อดทนกันนะ อดทนสู้สู้กันนะคะ ก็ปลอบใจตัวเองทุกครั้งนะคะ เวลาที่เรารู้สึก เอ่อ รู้สึกแบบผิดหวัง เอ่อ ผิดหวังนะคะ ท้อแท้ ท้อแท้นะคะ ไม่ได้ท้อถอยนะคะ ท้อแท้นะคะ แบบ เอ่อ เรา เรารู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วนะคะ มัน มันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ ก็รู้สึกผิดหวังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็บอกใจตัวเองตลอดนะคะว่าเราต้องอดทนและเราต้องสู้นะคะ เพราะว่าเรายังมีนะคะ ลูกๆที่ต้องคอยดูแล ต้องให้กำลังใจนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับนะคะ เอ่อ คุณป้านะคะ คุณป้าก็เรียกว่าตอนนี้ก็คุณป้าก็เป็นเสาหลักนะคะ ของครอบครัวนะคะ ทั้งในส่วนของดูแลนะคะ เอ่อ น้องโอม น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ น้องโอมก็เข้ามหาลัยแล้วนะคะ ส่วนน้องน้ำมนต์ก็กำลังนะคะ ศึกษาต่ออยู่ด้านนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ จิปาถะต่างๆนะคะ คุณป้าก็ขายน้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าปรุงรสนะคะ ลุงป้าปลาร้านัวนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็ใครที่สั่งนะ ก็สั่งได้นะคะ ผ่านช่องแม่เบ้นกกอกนะคะ ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอด เอ่อ ขออนุญาตนะคะ แจ้งรายละเอียดนะคะ แจ้ง แจ้งรายละเอียดนะคะ ให้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ก็คุณป้าก็สู้นะคะ แอดที่เรา แอดเบนซ์นะคะ อยู่ทางนี้ก็สู้เหมือนกันนะคะ ก็เอ่อ รับซื้อยางแล้วก็ขายยางไปนะคะ ร้านของเราเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะคะ เอฟ ซี ไม่ ไม่ได้มีผลกำไรนะคะ ประกอบการอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ ก็ค้านะคะ ถ้าพ่อค้านะคะ ถ้าค้าแล้วไม่มีกำไรนะคะ เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ต้องมีกำไรใช่ไหมคะ ดังนั้นก็มีนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเอ่อ ของแอดนี่แต่ยัง ยังไม่เจอภาษีนะคะ แต่ของคุณป้านี่เขาจะเจอ เขาเจอภาษีอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็จัดการเรียบร้อยของแอดนี่ยัง ยังก้ำกึ่งนะคะ ก้ำกึ่งก็คือ เอ่อ ยัง ยังไม่พร้อมนะคะ คือรายได้ของเรานะคะ ไม่เยอะจนนะคะ เราจะต้องเสียภาษีนั่นเองนะคะ ก็เลยนะคะ ไม่ได้เสียนะคะ ก็ปีที่แล้วก็ไม่ได้เสียภาษีนะคะ ก็ เอ่อ รายงานตัวเข้าไปนะคะ ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณพฤษภานั่นแหละนะคะ ก็แจ้ง เอ่อ รายงานนะคะ ก็รายงานตัวเหมือนกันนะคะ ก็ เอ่อ รายงานหวัดดีปีใหม่จ้า คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อ เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่นะคะ คุณสวยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ คุณ คุณแอดสวยก็เหมือนกันนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ปีใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะอ่ะเราก็เริ่มใหม่กันนะคะเริ่มใหม่นะคะกับสิ่งใหม่ๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับชีวิตเรานะคะอย่างแรกก็นะคะต้อง รักษาสุขภาพแล้วนะคะเพราะตอนนี้ปาเข้าไปสี่สิบแล้วนะคะก็โอ้โหก็หนักพอสมควรนะคะอ้วนตุ้ยปุ้ยเลยนะตอนนี้นะคะช่วงนี้นะคะกินดีมีสุขนะคะกินดีอยู่ดีนะคะก็ตึงๆหน่อยนะคะก็ต้องไปรีดนะคะรีดไขมันเดินนะคะกรีดยางแล้วก็หยอดน้ำกรดด้วยนะคะทุกคนนี่ <laughs> นะพักงานไปประมาณอาทิตย์กว่านะคะเพราะว่ามีงานบุญงานแต่งงานบวชงานขาวดำด้วยนะคะเราก็ไปร่วมนะคะเพราะว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะก็อย่างที่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเห็นนะบางทีก็มีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างนะคะต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านวันนี้ก็คลิปหายนะคะก็จะเป็นไลฟ์สดนั่นเองนะคะอ่ะเราก็ทำชั่วโมงว่ากันไปนะคะก็ช่วงนี้นะคะก็กรีดยางนะคะกรีดยางยังไม่พักนะคะน่าจะพักประมาณสิ้นเดือนนะคะเพราะว่า สิ้นเดือนเนี่ยแอดจะได้นะคะเอ่อเก็บนะคะฟักทองเลยนะคะแล้วก็เริ่ม เริ่มเก็บมะขามนะคะก็เริ่มเก็บมะขามเข้ามาแล้วนะคะทุกคนนะคะในในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการให้การติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนนะคะก็ว่าอยู่นะว่าจะไปขอทำคลิปนะคะคุณพอลลี่คุณตั้มนะคะแต่ บี เอ็ม ก็ไม่อยู่นะคะงอแงนะคะไม่ไม่ให้ไปนะคะอยากให้อยู่ด้วยนะคะโอ้ยแอดก็เลยนะคะเอ่อก็ไม่ได้คลิปนะคะเอ่อภาพดีๆนะคะให้กับนะคะ เอฟ ซี ได้นะคะได้ชมกันนั่นเองนะคะก็ก็จะมีเอ่อจะมีแค่งานเลี้ยงนะคะของคุณแสมแพมเนาะคุณแสมแพมนะคะก็เอ่อเลี้ยงนะคะหมูกระทะนะคะให้กับนะคะเด็กๆนะคะที่กกอกนะคะก็มีหลายคนนะคะที่เข้ามากินนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณแสมแพมด้วยจริงๆนะคะแล้วก็คุณแสมนะคะก็ยังเลี้ยงนะคะปลาเผานะคะแอดด้วยนั่นเองนะคะก็ต้องขอบคุณนะ ปลาเผารสแซ่บรสเด็ดนะอ่านะคะจากนะเอ่อร้านนะน้าแต่นั่นเองนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีคุณแสมแพรมด้วยนะคะที่ให้นะเออปลาเผารสเด็ดนะให้กับเรานะคะได้กินนะคะปีใหม่กันนั่นเองนะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนแอดก็เหมือนเช่นเคยนะคะทุกคนก็ถ้านะคะปีใหม่สงกรานต์นะคะสิ่งที่แอดไม่ไม่เคยลืมนะคะก็คือนะคะก็ต้องนะคะเอ่อไปกินข้าวนะคะกับพ่อกับแม่นะคะก็อย่าอย่าเรียกว่าเลี้ยงเลยเนาะนะถ้าเลี้ยงก็โอ้โหใจใหญ่มากนะคะไม่นะคะก็คือแอดก็แค่ซื้อแบบเอ่ออาหารอร่อยๆนะคะที่ตากับยายนะคะชอบนะคะ เอ่อจริงๆเขาก็มีตังค์ซื้อกินนะแต่ว่าโดยโดยรวมที่นะคะแอดไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขามีตังค์หรือไม่มีตังค์นะคะคือในเวลาที่เราหาได้เราหาพอได้นะคะก็อยากนะคะซื้อของอร่อยๆนะคะให้กับให้กับพ่อกับแม่นะคะได้กินบ้างนะคะก็อย่างเช่นหอยแครงนะคะแล้วก็กุ้งด้วยนะคะกุ้งก็ตัวโตนะคะแต่ไม่โตมากนะคะโตตามกำลัง <laughs> พูดแล้วขำนะทุกคน แอดพูดอะขำนะ เพราะว่า เอ่อ ก็ได้ไปนะซื้อกุ้งแล้วก็หอยแครงนะให้ตานะ เพราะว่าตาบอกว่าตาเป็นคนที่ชอบกินหอยแครงมากนะคะ เมื่อสมัยหนุ่มๆนะคะ ตาอยากกินมากนะคะ แต่ด้วย ด้วยฐานะทางบ้านแล้วก็ลูกก็เยอะด้วยเนาะ ซื้อมาโลเดียวนะคะ ก็ไม่พอกันกินนะคะ ก็นะคะ เมื่อแอดเบนซ์นะคะ มีโอกาสแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ แอดก็ไปซื้อนะคะ หอยแครงมาแช่นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกนะคะ ให้พาตากับยายนะคะ กินด้วยกันนะคะ ก็อร่อยนะคะ ตาก็ยิ้มนะคะ จริงๆนะ ก็เข้าใจนะคะ คือตาเขาก็อยากให้ลูกๆเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ เอ่อ มีอะไรก็กินนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหอยแครงรสเด็ดนะคะ เป็นกับข้าวธรรมดาๆเนี่ย ตาเขาก็ชอบนะ แต่ แต่โดยรวมที่ว่า เอ่อ เรา เราก็อยากให้ ให้ตานะคะ ให้พ่อกับแม่นะคะ ก็ได้กินของอร่อยบ้างนะคะ นี่แหละนะคะ ก็ ก็เรียกว่าเขาก็คงมองเห็นว่าเราคงมีกำลังนะคะ ซื้อนะคะ ซื้อแล้วก็ดูแลเขาได้นะคะ เขาก็เห็นแค่นี้นะคะ พ่อกับแม่เขาก็ดีใจแหละนะคะ เหมือนกับแม่อุ่นนะคะ ก็ดีใจที่เห็นแอดบัตแล้วก็แอดเตยนะคะ เอ่อ สามัคคีกันนะคะ ทำมาหากินด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ปีใหม่สงกรานต์นะคะ แอดก็จะมอบเงินนะให้กับตา เอ่อ ให้กับยายอุ่นเนาะ ก็ เอ่อ ครั้งละ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ไม่ ไม่รวมนอกเหนือนะคะ ก็ทุกครั้งนะคะ เวลาขอพรกับแม่อุ่นนะคะ ก็ ก็จะให้เงินนะคะ แม่อุ่นไว้ซื้อหมากซื้อพลูนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ปีนี้นะคะก็ ยายอุ่นเขาไปสบายแล้วเนาะ มีแต่เรานะคะที่ต้องสู้ต่อไปใช่ไหมทุกคนนะคะ อ่ะ ว่ากันไปนะคะ เราก็สู้กันต่อไปใช่ไหมนะ นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ อดทนนะคะ สู้ๆนะคะ อ่ะ ยกมือขึ้นไปสู้ดินะ อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็สู้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับนะคะ แนวหน้าด้วย อู้ ลมแรงมากนะคะ วันนี้ลมแรงนะ สองสาม วันมาแล้วนะคะ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะทุกคน <chuckles> ก็หนาวเมื่อช่วง ช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็ร้อนประมาณวันสองวัน แล้วก็มาเย็นอีกแล้วนะคะ ก็ลม ลมก็มาอีกแล้วนะคะ ลมก็แรงขึ้นอีก อ้าว เป็นไงบ้างคะทุกคนนะคะ ให้แอดคุยอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวนะ นะ ไม่ไหวนะนะคะ แวะมาคุยกันมาทักทายกันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ช่องของแอดเนี่ยก็จะโดนปิดการมองเห็นนะคะ ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าแอดไลฟ์บ้าง มีคลิปบ้าง ไลฟ์บ้าง คลิปบ้างนะคะ ก็ ก็จะพยายามนะคะ ลงคลิปให้กับทุกคนนะคะ ได้ ได้ ได้เจอหน้านะคะ แอด แอด แอดเบนซ์ แล้วก็นะคะ แอดบัตนะคะ ช่วงนี้แอดบัตก็ เอ่อ ว่าอยู่นะคะ ว่าจะชวน เอฟ ซี นะคะ ไป เอ่อ นอนนะ นอนเขานะคะ ติดเบ็ดด้วยนะ เอ่อ พากินข้าวปลานะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแอดบัตก็ เอ่อ ดูลาดเลาก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเป็นกุมภามีนานะคะ ก็คือจะ จะต้องวิ่ง เอ่อ วิ่งมะขามแล้วนะคะ นะ ช่วงนั้น ช่วงนั้นจะเป็นวิ่งมะขามนะคะ ถ้าว่างก็น่าจะเป็นในช่วงนี้แหละนะคะ หลังปีใหม่ ประมาณวันที่ วันที่เก้านี้ก็วันเด็กแล้วใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าคุณป้าเนี่ยเพิ่นจัดงานวันไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดต้องดูก่อนนะคะว่า เอ่อ แม่ออฟได้ ได้ไปไหมนะคะ เพราะว่าถ้าไปเนี่ยก็จะได้ไปรวมกันนะคะ เพราะว่าจะช่วย เอ่อ ช่วยออกค่ารถนะคะ ค่าน้ำมันรถให้กับแม่ออฟด้วยนะคะ ใน ในวันเด็กนะคะ วันเด็กที่ เอ่อ วังปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เอ่อ สำหรับแอดนะ แต่ว่า เอ่อ แอด แอด เดี๋ยวต้องรอฟัง ฟัง เอ่อ ฟังจากแม่ออฟก่อนนะคะ ว่าแม่ออฟมี มีไปไหมนะคะ ถ้าไปก็คงจะชวนนะ จริงๆน่าจะชวนกันล่วงหน้านะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้แม่ออฟก็จะดูแลนะคะ เจ้าวัวนะคะ เจ้า เจ้า เอ่อ อะไรนะ เอ่อ น้องควายเนาะ น้องควายนะคะ มีบุญด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เขามีตัวเล็กด้วยเนาะ ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ก็หลาย ก็หลายอาทิตย์แล้วนะที่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ แอดก็ทำงาน ตรงนู้นตรงนี้นะ กรีดยางด้วยนะคะ ทำคลิปนะคะ ขาย เอ่อ รีวิวนะคะ รีวิวนะคะ ช่วงนี้แอดเบนก็รับรีวิวนะคะ รีวิวในช่องต่อๆด้วยนะคะ ก็เจอแอดเบนได้นะ เอ่อ แม่เบนรีวิวนั่นเองนะคะ ก็เจอ เจอช่องต่อๆได้นะ ใครที่ เอ่อ อยากจะช้อปปิ้งนะคะ เอ่อ นะคะ ก็เข้าไปดูได้นะ ต่อๆนะ แม่เบนรีวิวนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับช่องต่อๆนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ส่วนบ้านฟ้าก็จะเป็นสุพรรษาอวนวังนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็น YouTube นะคะ ก็เบน แม่เบนกกอกนั่นเองนะคะ ก็ฝากมาให้กำลังใจกันได้นะคะ สามช่องทางเลยนะคะทุกคน <laughs> นะ สำหรับนะคะกระบอกช่วงนี้นะคะ ก็ อ่า เพิ่งส่งออเดอร์หมดนะ เพิ่งส่งออเดอร์หมดก็อีกประมาณวันสองวันนะคะ แอดถึงจะเข้าไป ไปรับซื้อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะ ก็คือจะบอกว่า เอ่อ หมุนเงินไม่ทันนะ เทศกาลนะ ช่วงเทศกาลนะ ก็ค่อนข้างนะ เอ่อ หมุนเงินไม่ค่อยทันนะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับกระบอกนะคะ ยังส่งเหมือนเดิมนะคะ กระบอกของเรายังส่งเหมือนเดิมนะคะนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งได้นะคะ ถ้า หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ถ้า สามกิโล สี่กิโล ห้ากิโลขึ้นไป เราก็มีนะคะ เรทราคาให้นะจ๊ะนะคะ ก็สั่งออเดอร์เข้ามาได้นะคะ ผ่านช่องแม่เบ้นกกอกนั่นเองนะคะ ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าแปดเก้าสี่สองเจ็ด นะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับนะ ใครที่สนใจนะคะ กระบอกนะ อยากจะเป็นแบบคั่ว อยากจะเป็นแบบดิบนะคะ อยากจะสั่งนะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน หรืออยากจะสั่งมา เอ่อ กินนะคะ กันที่ออฟฟิศนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สั่งได้นะคะ สำหรับลูกกระบอกนะคะ นะคะ เม็ดอัลมอนด์อีสานเด้อ ยิ่ง ยิ่งคั่วใหม่ๆนะคะ ยิ่งกรอบยิ่งมันนะคะทุกคนนะคะ จริงนะ ใครบอกเลยนะคะ ใครที่ได้ชิมใครที่ได้กินแล้วนะคะ ปีหน้าต้องสั่งเพิ่มนะ ปีหน้าต้องสั่งอีกแน่นอนนะคะนะคะ ฉะนั้นนะคะใครที่สนใจก็ลองสั่งเข้าไปทานลองเข้าไปชิมกันได้นะคะสำหรับลูกกระบอกนะคะเม็ดอัลมอนด์อีสานบ้านเฮาเด้อทุกคนนะคะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะมะขามแช่อิ่มนะจ๊ะทุกคนนะคะก็สั่งได้นะคะกิโลกรัมละสองร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับนะคะมะขามแช่อิ่มรสเด็ดมะขามฝักโตนะใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะนะคะสำหรับนะคะเอ่อมะขามแช่อิ่มนะคะนะคะของของดองนะคะของแซ่บนะคะจะเป็นมะม่วงดองนะคะจะเป็นมะขามดองนะคะคุณเอ็มออนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านที่สองนะคะมากดกำลังใจให้กันนะคะรู้ลมเย็นมากนะคะดวงจันทร์โตมากนะทุกคนวันนี้นะคะใครที่มองเห็นมองเห็นดวงจันทร์นะอย่าลืมขอพรนะคะเพราะว่าเป็นดวงจันทร์นะคะเต็มดวงนะคะ ปีแรกเลยนะคะก็คือ ดวงเรียกว่านะคะเป็นดวงขึ้นด้วยแล้วก็ดวงโตด้วยนะคะอืม ดวงขึ้นแล้วก็ดวงโตนะคะ ของปีนะคะของต้นปีเลยนั่นเองนะคะฉะนั้นอย่าลืมนะคะยกมือนะคะขอพรนะคะเอ่อองค์นะคะพระสุริยันจันทรานะคะองค์พระจันทร์ของเรานะคะนะดูขอบารมีองค์พระจันทร์นะคะคุ้มครองคุ้มภัยพวกเรานะคะนำแสงสว่างให้พวกเรานะคะได้เจอเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะแล้วก็สิ่งดีๆนั่นเองเนาะตลอดปีตลอดไปนะคะเพราะว่าปีนี้ถือถือต้นปีด้วยนะคะดวงขึ้นนะคะอ่าพระจันทร์นะคะเต็มดวงนะก่อนนะเรมนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเออเป็นนิมิตหมายที่ดีนะถ้าใครถ้าใครนะมีความเชื่อในเรื่องนะดวงดวงชะตานะคะก็ก็ได้นะโอเคอยู่นะเพราะว่าถือว่ามันเป็นเป็นเอ่อเดือนแรกของปีก็คือเดือนมกรานะแล้วก็ เริ่มต้นด้วยนะเดือนขึ้นนะคะไม่ใช่เดือนแรมนะคะ อ้าวควันเลยดู อะ จุดจุดไฟไว้นะคะเอ่อจุดจุดไฟไว้อย่างนี้นะคะไม่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เอ่อมันมันก็จะอ่อนแรงเองนะคะแต่ว่ามันจะมีน้องหมาเนาะก็คือเจ้าลาเต้แล้วก็กาแฟนะคะก็มานอนเฝ้านะมานอนเฝ้าด้วยนะคะก็เลยไม่ไม่มีอะไรนะคะแต่จะจุดไฟให้พวกเขานะคะเพราะว่าเอ่อดึกๆนะคะมันก็จะค่อนข้างเย็นเนาะช่วงช่วงดึกๆเนาะก็จะเย็นกันหน่อยนะประมาณนี้นะคะก็เลยนะพี่บาทก็เลยจุดไฟให้นะจุดไฟไว้ให้กับลาเต้แล้วก็กาแฟ สวัสดีค่ะนะคะอ่าฝากด้วยนะคะสำหรับกระบอกนะจ๊ะนะกระบอกมะขามแช่อิ่มนะคะแล้วก็มะม่วงแช่อิ่มด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจนะคะอยากจะชิมมะม่วงแช่อิ่มนะคะสั่งได้นะคะเหมือนกันเลยนะคะกิโลกรัมละสองร้อยบาทรวมส่งนะคะทุกคนนะคะสำหรับมะม่วงแช่อิ่มของเรานะคะนะคะศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ สอง เจ็ดจ้านะคะก็สั่งออเดอร์เข้ามาได้นะคะผ่านช่องแม่เบ็นกกอกนะคะทุกคนแอบนะคะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายนะกันในช่องแม่เบ็นกกอกเองนะคะก็ประมาณสามสิบนาทีเนาะเราอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ฝากถึงนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ ที พี Skin ด้วยนะคะครีมบำรุงผิวเซรั่มบำรุงผิวเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะคะหรือจะเป็นนะเอ่ออะไรนะคะคอลลาเจนพัทวิซีนั่นเองจ้านะคะใครที่มีนะคะปัญหาสิวอ่าสิวนะ คอลลาเจนนะคะคอลลาเจนวิซีนะตัวคอลลาเจนนี้นะคะมันช่วยในเรื่องของนะคะระบบไขข้อนะคะทุกส่วนของร่างกายนะคะ ข้อต่างๆของร่างกายนะตัวคอลลาเจนนะคะด้วยอายุที่เรามากขึ้นนะคะการดื่มคอลลาเจนนะคะอยู่ประจำนะคะสม่ำเสมอนะก็จะทำให้สุขภาพของเราผิวของเราดูเปล่งปลั่งด้วยนะคะดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะใช่ไหมผิวดูอ่อนเยาว์นะคะผิวดูอ่อนไหวไม่แห้งไม่กระด้างด้วยนะคะทุกคนนะคะใครที่ชอบดื่มนะเราจะนะคะอะไรคะดูแลจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นนะคะตัวช่วยในเรื่องของการนะคะดูแลนะคะผิวพรรณนะคะแล้วก็นะคะเอ่อเรื่องนะคะระบบข้อต่างๆด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบดื่มนะคะตัวคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะบอกเลยนะคะดื่มต่อไปเลยนะคะดื่มดีดื่มง่ายนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะรักษาสุขภาพเลยนะคะยิ่งเราเนี่ยสามสิบ สี่สิบ สี่สิบบวกแล้วนะคะสี่สิบบวกบวกแล้วนะคะต้องเริ่มดูแลสุขภาพแล้วนะคะสำหรับนี่เลยนะคะคอลลาเจนพัทวิซีนะคะดื่มดีดื่มง่ายดื่มได้สุขภาพต้องดื่มด้วยนะคะคอลลาเจนพัทวิซีนั่นเองนะจ๊ะส่วนตัววิซีนะคะบอกเลยนะคะตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดลดการอักเสบนะคะต่างๆนะคะผิวสิวนะใครที่มีปัญหาผิวนะเออ ดื่มตัวคอลลาเจนตัวนี้ด้วยนะคะเพราะเขามีตัววิซีนะคะลดการเกิดอักเสบนะคะอ่าสิวหน้าสิวหลังด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นอย่าลืมนะคะสั่งไปดื่มกันได้นะคอลลาเจนพัทวิซีนะคะของ ที พี Skin นั่นเองนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะอ่ะ แอดชิมมาแล้วนะคะรสชาตินี่เยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสายดื่มนะถ้าถ้าเป็นแบบการดื่มดื่มแล้วเพื่อสุขภาพออกกำลังกายไปด้วยนี่ยิ่งดีมากนะคะเพราะเขาช่วยในเรื่องของการนะคะเหมือนกับนะดูแลเซลล์ของเราให้แบบตึงตึงอ่าประมาณนี้อ่ะเออนี่แหละนะคะใครที่ดื่มเป็นประจำนะแต่ของแอดเนี่ยก็ก็เคยได้ได้ชิมแหละนะคะประมาณ สองสาม กล่องนะประมาณนี้นะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็ออเดอร์ผ่านแอดมินเพิ่นได้นะคะหรือมี ไลน์ แอดนะคะ ที พี Skin แล้วนะคะก็อย่าลืมเข้าไปนะคะเลือกช็อปเลือกชิมกันดูได้นะคะสำหรับคอลลาเจนพัทวิซีส่วนนะคะผลิตภัณฑ์นะคะครีมนะคะครีมบำรุงผิวแล้วก็เซรั่มบำรุงผิวนะคะตัวเนี้ยก็เรียกว่านะคะเหมาะกับใบหน้านะคะเพราะใครที่มีผิวแห้งผิว กระด้างอ่าแตกแล้วก็ลายด้วยนะคะดูดูมีฝ้ากระนะคะร่วมด้วยนั่นเองนะคะทาเลยค่ะนะสำหรับตัวครีมบำรุงผิวตัวนี้นะคะจิ๋วแต่แจ๋วมากนะคะแล้วก็ตามไปด้วยเซรั่มนะคะเรียกว่าทำให้ผิวของเรานะคะโลโลเอ่อคือ ดันให้มันตึงอ่ะเออนะคะดูเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยด้วยนั่นเองนะคะอย่าไปบอกเขาว่าสี่สิบนะเขาจะมองว่าเป็นสามสิบห้าหรือสามสิบหกประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เรียกว่านะคะย้อนอายุตัวเองได้นะคะสำหรับใครที่นะคะ มองหานะคะครีมบำรุงผิวนะคะแนะนำเลยจ้านะคะทีพีสกินนะคะครีมบำรุงผิวนะ บวกกับนะคะเซรั่มบำรุงผิวนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะโอเคนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้นะคะขอบคุณทุกแรงใจนะคะส่วนใครที่สนใจกระบอกนะก็สั่งได้นะคะศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ สอง เจ็ดนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะเข้ามากดไลค์กำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนนะสวัสดีค่ะ โอ้ลมแรงมากนะคะ